สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Monster Hunter Frontier บันทึกนักล่า อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ไป ไปลุยกับ ห้า ดาว quest แรก บะโอ้โห hardcore ด้วย มัน มันมีหลายธาตุใช่ไหมเนี่ย ถ้ามันกินอะไรนะ หลายสถานะผิดปกติ ขึ้นอยู่กับว่ามันกิน โอ้อันนี้อาจจะต้องใช้ป่ะ เพนบอลน่ะ แล้วก็เลือดขอบคุณครับ ทางการสนับสนุนดีจริง มันน่าจะอยู่หมายเลข อืม หมายเลขสองมั้งใช่ไหม ไม่สองก็สามอ่ะ ทรงนี้ น่าน โอเค เอ้ยโถโถ โอ้ย โอ้ย ใจเย็นดิ ไป ไป ไม่แน่ ไอ้บูแฟงโก้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่งโดน เดี๋ยวก่อน ไอ้หมูไร้ประโยชน์ ไม่แน่ อย่างป่วนน่ะ นี่ เออ สับ อือหือ มาดิ มาดิ มา มา เออ โอ้ย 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 อ้าว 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 ฮึบ นี่แน่ หวดลงมา เออ เอ้ย เฮ้ย โดนลมอีกปะโถเอ้ย อืม ตับ ง้าง ง้าง ง้างลงมา งั้นมึงก็ต้องโดนแม่เหล็กหน่อยแล้วแหละมา ดี เอาดิ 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 หมุน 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 โดนไปซะ เรียบร้อย บอม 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 หามันขาดได้ จำได้ไอเนี่ย ฮึบ ไม่แน่ ฟาด ฟาด มันดูด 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 คิดปะวะตรงนี้ หรือหลับ อืม เปลี่ยนสีปะ นี่ไง เออ นี่ นี่ อือหือ อือหือ อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย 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 โอ้โห โดนเต็ม อุ๊ย ตาจะบอดแล้วมั้งน่ะ บอดแล้ว กูจะบอดแล้ว ไม่ยอมหรอก ไม่นะ เออ เฮ้ย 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 ชาร์จ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ย ผมมองไม่เห็นว่ะ มีวิธีสลัดไหมวะ โดดเหรอ เฮ้ย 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 นี่แน่ นี่แน่ อืม มา ง้าง ง้าง ง้างหน่อยเหอะ โอ้ย สีเขียว เลือดเหรอ อ่า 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 อือหือ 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 งัดหน้า เออ เอาดิ เอาดิ ขอ ขอหน่อย โอ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน เออ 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 เอาดิ งัดหน้าอีก ทันไหม อือหือ ไม่ได้แล้วเลือดกู เติมหน่อย ฮึบ เออ อ้าว โอเค ดีดีดี อ๋อ ของเต็มเฉย อะไรอ่ะ มีของหล่นด้วยว่ะ ออกไป เป็นบอล อ่ะ ดูที่อะไรอ่ะ อ๋อ เนื้อมัน เอาละครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม